สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้าเช้าคือเก่าเนาะจ้า ก็บ่เช้าปานใดดอกหวา แดดออก จ้า มื้อนี้บักแฝดก็ได้มาเก็บไข่นำเนาะจ้า บ่ได้ไปโรงเรียน ไปแข่งกีฬา มื้อวานก็ไปแข่งกีฬามื้อหนึ่ง มื้อนี้หมู่แข่ง มื้อนี้เจ้าของบ่ได้ไป จ้า ก็เลยมาช่วยพ่อกับแม่เก็บไข่คือเก่าเนาะจ้า
อันนี้ก็จะเป็นยูทูบเบอร์นะครับในช่องของวิมลฟาร์ม
จ้ะ ตอนนี้น้องเป็ดก็ได้ออกไป อั่น ออกกำลังกายแล้วเนาะจ้ะ กิน หลังจากกินอาหารแล้วจ้ะ ไข่ก็หลายคือเก่าล่ะจ้ะ
เอาไว้เดี๋ยวเราจะมา เก็บให้ดูกันเรื่อยๆเนาะ เหมือนแปลตรงนี้เราก็จะทำใหม่นะครับเราจะไม่มี อย่างนี้เนาะเพราะว่าจะทำให้พื้นในโรงเรือนเสีย
ใครสนใจไข่เป็ดราคาปลีกส่งก็ทักก็โทรเข้ามาได้คือเก่าเนาะจ้า นี่จ้ะ วิมลฟาร์มเป็ดไข่จังหวัดบึงกาฬจ้า จะเปลี่ยนชื่อใหม่เนาะจ้า แฮ็คเกอร์ฟาร์มเนาะค่ะ เป็ดไข่จังหวัดบึงกาฬจ้า จ้าน้องเป็ดออกไปออกกำลังกายแล้วพู้น เต็มเดินอยู่ ไปพักผ่อน นอนเนาะจ้ะ บางตัวก็นอน ตัวก็แต่งขนปัดขนจ้ะ ไข่เราก็หลายคือเก่าเนาะจ้ะ นี่ ขาวจันทาน ใครสนใจไข่เป็ดราคาปลีกส่งกะทักกะโทรเข้ามาได้คือเก่าเนาะจ้า ศูนย์เก้าเก้าสี่เก้าแปดห้าหนึ่งแปดสาม ศูนย์เก้าแปดสองหกหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดสามเนาะค่ะ ทักโทรเข้ามาได้คือเก่า เดี๋ยวเราจะเฮ็ดโรงเรือนเพิ่มเนาะจ้า เดือน เดือนมีนานี่เนาะจ้ะ เราจะเฮ็ดเพิ่มขึ้นหม้องนี้โรงหนึ่ง แล้วก็ทางนี้โรงหนึ่งเนาะจ้ะ เป็นสองโรงเนาะจ้ะ จ้ะ มันเพื่อที่สิได้โรงเป็ดเพิ่ม แล้วก็เพื่อให้เพียงพอต่อไข่เนาะจ้ะ ที่ลูกค้าสิรับเนาะจ้ะ ตอนนี้ไข่เราก็บ่เพียงพอในการจำหน่ายเนาะจ้ะ จ้า ฟองใหญ่ๆเนาะจ้า สำหรับมื้อนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนเนาะจ้า เดี๋ยวมาถ่ายอัปเดตให้เบิ่งใหม่เนาะจ้า สวัสดีจ้า